สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับ ช่องกานต์ชัย ₺LAMPHERN OFFICIAL นะครับผมบรรยากาศตอนแลงๆครับป๋าสวัสดีครับ คือรอแท้มื้อนี่วันนี้เราจะมีซ้อมนะครับ ซ้อมใหญ่ เพื่อจะเปิดฤดูกาลรอบสองนะครับ วันที่ห้านี้นะครับป๊าดกมลชัยมาแล้วกมลชัยอยู่ไสวะโผดโพโผดโพงหมกแตงกมลชัยมาแล้วครับ ทีมงานเรากำลังรื้อฉากรื้ออะไรครับ ก็จะเหลือ จะเหลืออ่าไว้แต่เวทีเพื่อจะเป็นการซ้อมนะครับ ซ้อมใหญ่สองวันสองสามสี่นะครับสามวันนะครับ เหลือหมดแล้วครับพี่น้อง โอ้อ้าวพี่ดูกสวัสดีพี่ดูกสวัสดีพี่หวัง มาหยังอะ มาหยัง จะเป็นบ่มีเวียกเนาะพักกันมาขี่รถเล่นเนาะ
โชเฟอร์รถพามากก็เลยได้มา
สวัสดีอาจารย์หวังสวัสดีครับสวัสดีครับ มาหยัง
ข่อยข่อยคิดฮอดเจ้าอันไปกินข้าวแล้วของเจ้า
ไปไปกินหยังเฮาแจ่วฮ้อนบ่
เจ้า เจ้าก็เจ้ามือเตะ
เออแจ่วฮ้อนบ่
โอเค มาขึ้นรถได้พร้อมเลยแก้วฮ้อนจะไม่กินได้ไงภาษาเนี่ยแก้วฮ้อนกินเส้ก็ได้ตัวฮ้อนกินตำตำแก้วแล้วก็ข้างหม้อขึ้นฮ้อนฮ้อนคัน
ซะ เออถ้าแจ่วบ่ฮ้อนเด้
แต่แก้วฮ้อนก็ยัดที่ตู้เย็น
แจ่วบ่ฮ้อนก็ใส่ตู้เย็นจ้ะ
ไปเห็นรถเจ้าก็ขี่รถกดเจ้ามา รถประกันใต้ไปแล้ว
สินำเจ้าจั่งใดเจ้ามาฮอดก่อนข้อย
อีเว้ยก็ได้
บ่ รึข้อยมาฮอดก่อนเจ้า
เจ้ามา
เจ้าคือไปขี่รถนำ
เจ้ากดเจ้ามาจากเจ้าหุ่นพอเห็นรถเจ้าเลี้ยว
อ๋อ อืม โอ้เพิ่นสิซ้อม อ๋อๆๆซ้อม
ต้องเอาให้
ซ้อมหยังเพลงครูบ่ทันส่งอยู่
ต้องทรงอยู่ที่เฮ็ดสิตัดแบบเพลงใดเพลงนี้
ซ้อมบ่ทันส่งเพลงอยู่
เขาเพิ่นว่านักดนตรีมืออาชีพส่งแป๊บเดียวก็เล่นเลย
ส่งส่งส่งแรงเดียว
เออ
ส่งมื้อนี้เล่นมื้ออื่นบ่
14 เพลงก็ยังเล่นได้แล้วเนาะเราอาจจะได้ลงกทมเด้
อืม
ติดแมสดีๆเด้อ
ลงใส่ ไปใส่ข้างนาน
แต่อั่นคันไปกรุงเทพแต่หมู่เราสิบ่อึดแนวกินเนาะ
พาไปก็ไป
เออพาไป
เนาะเว้าพูดถึงไปกรุงเทพเนาะ
แต่ว่า เออมัน
แต่สิบ่อึดแนวกินเนาะ
มันมีบ่บุเพิ่นมันเพิ่นกลับบ้านบ่หรือสิผู้เพิ่นเคยเอาหยังกินมาให้เฮา
บ่เพิ่นก็อยู่คือเก่าหั้นล่ะ
พาไปก็ไปคือเก่านั่นล่ะ
พี่ตั๊กแตนก็อยู่คือเก่าล่ะ พี่ตั๊กแตนก็มาคือเก่าล่ะ
ที่
เนื้อทอดตำแจ่วเลาคือเก่าหั้นล่ะ
เนาะแซ่บเด้อะเนาะ
เออ แม่กุหลาบแม่อิหยังกับหมู่นั้นทางกรุงเทพกรุงไทยทีมงานหัวลำพอกลำโพง
ปลาแดกบองเลาแม่เนาะ อืม
ก็สิมาคือเก่าตั่ว แต่หมอลำเขายังไปหาเนาะ
แต่หมอลำไปหาเนาะไปหมอลำหมอลำหมอลำ
เออ
อั่นอยู่ไกลปานใดเขาเจ้าก็ไปหาเนาะ
แม่น
ไปหาผู้แล้วอะแม่ลำเภาว่าไม่มีแต่เก่าก็ไม่ได้ก็ได้ก็ได้กินนำแม่ลำเภาน่ะ
เอ้าแม่ลำเพาก็
แม่ลำเภาก็แม่ลำเภาแม่ลำเภาอยู่ป่าอ้อย
บ่อยู่หมู่เราก็ กินเป็นตั่ว
ที่
เออ แม่ลำเพาเลาก็อยู่ป่าอ้อยพู้นน่ะ
บัดตะเก่าอั่นบัดตะเก่าแล้วอั่น แฟนคลับเล่าหลายสะดอกพ่อได้อาศัยกินน้ำเจ้ากับเสาแม่ลำเผาหั่นล่ะ
เนาะ เออ ข้อยข้อยก็หลายคือกันล่ะ กินนำ
เออ
กินบ่หมดดอกนะ แต่อั่นหมู่เราก็ดาย
กินบ่เบิดแล้วปลาแดกบ่อง
เอา เอามันดีแล้วได้มีปลาแดกบองเนาะ
ดีแล้วนะได้กินปลาแดกบองน่ะ
ลวกผักเนาะปลาแดก
เออ
แม่น
บ่องลวกผักพี่เสียบอะ
ดีแล้วได้มีปลาแดกบองไหมพ่อแจก
โอ้ๆๆหยังอะ
โอ้ยจะไปเป็นจังได๋บ่พ้องห้องกัน
เนาะ
พ้องห้องใส่กันต้องหยุด
เออ
ปลาแดกบองกับพ่อแก่คัดแก่นั่นได้อยู่
เราคือบ่ไปนั่งพู้นไป
ไปอยู่ประเทศไปหาน้ำ
นี่ว่า
ไป ไปไปพู้นไป
กลัวหั่นว่ะ
อืม
มาอั่นสืบเบิ่งว่าเพิ่นสิซ้อม
นี่ซ้อมนี่จักหน่อยนี่ซ้อมใหญ่เลยจักหน่อยนี่ซ้อมใหญ่เลย นี่อาจารย์เปียกนอน
ส่งสายกันส่งกับคนละกลุ่ม
พู้นเขาเฮ็ดหยังอยู่พู้น
ไผ
พู้นหยังอะ
ผู้ใดล่ะ
จัก
ผู้ใดน่ะ
ผู้ใดอะ
อันเก่าบ่
ฮะ
ไผอะ
บ่แม่น
แม่นเข้ามาแต่ไสอะสองอูบ่
บ่แม่น
ไผอะ
จัก
ก็บ่รู้จักคือกันเด้
บรรยากาศตอนแลงๆครับพี่น้อง โอ้ เพิ่นสิรื้อเวทีครับพู้นบรรยากาศ สาววารินนะมันเฮ็ดให้กินน้ำตา แนมมาแต่ไกลเอ่อจำไอ้ตีบ่ได้นึกว่าผู้บ่าวน้อยมาแต่ไสโอ้ยไป
อิหยังอิหยัง
ป๊าด
ป๊า
มาเด้อขวัญเอ้ยป๊าด
ด อิหยังอะ อิหยังอะ
กมลชัยมามาของ
กินหลายหลาย
จี้
กินหลายหลาย
ออกจากห้องเด้
คักคือแหน่แท
เออ้
บ่แม่นล้นห้องแล้วติ
ล้นแล้วบ่มี
บ่
บ่มีฮอดคนบ่
บ่แม่นล้นห้องแล้วบ่
แนวแกะ ล้นแล้วเนาะ
ระวังตกพอแล้วมาดีค่ะ
ป๊าด
สวัสดีครับพี่น้อง
เหลืองหมด
อิหยังเรื่อง
เลี้ยงเงิน
ฮะ
เหลืองเงินนอนเฝ้าเงินจนบ่ได้ออกจากห้อง
เออ
บ่แม่นเขาเปิดบ่แม่นเขาไปลักเอาแล้วติปานนี้
เอ้า มื้อ มื้อนั้นมื้อไลฟ์สดหั้นกล่องแม่นกล่อง อั่น ขยะร้อยเอ็ดตอนเข้าเมืองเอาโลด
อันอันช่อช่อดอกไม้จนล้นรถแหม
โพดโพ เว้ย
มันโพดแล้วเดะข้อยว่า
ผู้ใด
แม่นุ่ยแม่นุ่ยสวัสดีค่ะ
ฮะ โอ๊ย อั่น อยู่ในรถ อยู่ในรถ
จ้าสวัสดีค่ะ
ยายหนุ่ยเป็นจั่งใดก็ว่าไปหาหมอเป็นหยัง
ไปเอาหูออก
เอาออกแล้วบ่ผ่าบ่ผ่าบ่
ยังบ่ทันผ่านัดวันที่หก
อืม โอ้ วันที่หกสิบ่นอนติ
บ่เอาออกซะก่อน
ป๊าด
ย้านเทื่อได้เดินสายสิบ่มีเวลาเฮ็ด
เดินเดิน เดิน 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 กรุงเทพสามสิบงาน
ฮะก็สิหลายโพด
สิได้เฮ็ดหยังก็ว่านี่
บ่ได้
จะซื้อใหม่บ่
อันเก่า
บ่
อือ
คือลายใหม่วะ
อันเก่าแหม ลายใหม่จั่งใดบุบเบิดแล้วนี่
อันนี้อันนี้หนึ่งหรือสอง
บุบเบิดแล้วนี่
โอ้มันโปร่งมันแบบโปร่ง
แม่น สอง
นี่ของข้อยมันแบบอีนี่ แบบเรียบ
ก็ของเจ้าห้าบาทเนาะ
ห้าบาทแม่งบ่พวกเอกคือบ่มาวะ
ประมาณ ถ้าไปกรุงเทพ
โอ้ยเขาสิเอามันอยู่บ่
บ่เอา บ่กล้าเว้านำมันล่ะคุมื้อนี้
โอ้มันโหดเด้มันโหด
แม่น
มันสายโหดอย่าไปเว้านำมัน
แต่กี้มันยังหยอกอิหยังกันยังหยิมอยู่
เออ เดี๋ยวนี้มันสายโหด
คุมื้อนี้เล่นนำมันบ่ได้แล้วบ่กล้าเล่น ลงคลิปก่อน ลองลงคลิปเบิ่งก่อน ภาพมันกระตุกกระตุก
มันเป็นหยังมันเป็นนำหยัง
เป็นนำ
ข้อยว่ามันเป็นนำเป็นเป็นนำโทรศัพท์เดะหรือว่าเป็นนำเน็ตบ่แน่บ่น่าเป็นนำเน็ตเป็นนำโทรศัพท์
เน็ตจั่งใดคลิป
ก็นั่นล่ะมันเป็นนำโทรศัพท์
อืม
เจ้าบ่บ่ค่อยนิ่งปานใด
บ่แม่นมันเป็นนำ อั่น โทรศัพท์ โทรศัพท์ข้อยตกบ่อย
ได้ข่าวปลาข่อใหญ่บ่
ฮะ
ได้ข่าวปลาข่อใหญ่บ่
ข้อยว่าสิแจกข้าวหาไวไวนี่ตั่ว
เลาตายแล้วเด้อปลาข่อใหญ่น่ะ
บ่ได้ไปช่วยงานต้นดอกผึ้งเลาจ้อย จั่งท่าไปแจกข้าวเลาเทื่อเดียว
เออ อืม
เออสาธุ
อ้าวเพื่อน
เอ้า เอ้า
ป๊าดยังอยู่ว่ะ
เอ้า ข้อยบ่เกี่ยวเด้อ
ยังอยู่ว่ะ
นี่นะบักตัว
อันนั้นบ่
บักอันผู้แรกที่ที่ไปงานนี่เนี่ยผู้นี้
ข้อย ข้อยบ่เกี่ยว
โอ้
ข้อยบ่เกี่ยว ข้อยบ่เกี่ยว ไอ้กานต์ชัยผู้เดียว
ผู้ใดมาจักสิถ่ายหยังให้พี่น้องเบิ่งโอ้เมื่อย
แม่น
อีหลี อยู่นี่เพิ่นก็ถ่ายหมดแล้วแหม
เฮ้ย
มันบ่มีแนวถ่าย
เข้ามาทีให้หาอัน
แจกข้าวหามึงบ่
บอกบักปอบมึง
อ่ะเว้ามา
เพื่อน มึงก็อยาวหายกูตายไร
อ่ะ
ถ้ากูตายมึงก็ตายแล้ววะ
เอาเว้ามา
ปฏิหาแหวันนี้ที่พาไปวานแหกูนะคล้องทรงลงไปของได้ผม
เป็นตาบ่ได้กินแต่มึง
ว้ายนี่ไผนี่นี่ไผ
เป็นตาไปย่างเอาโกสุมซะมันแล้วโลละ80
บ่มันบ่มันบ่ได้ฟิวไม่เพื่อนมึง
แหอยู่ไสบัดนี้แหได้แล้วบ่
ก็บ่ทันได้มีแหเนี่ยตอนนี้
นี่ๆขอเงินนำเข็มนี่ไปซื้อแห
กันยังว่าล่ะกะอยากได้น้ำพระเอกเงินล้านเงินแสนนี่แหละคนละสี่ร้อยห้าร้อย
บัดนี้อั่นพี่น้องเพิ่นถามหาว่าอั่นเข็มไปไสเข็มไปไสสรุปแล้ว
บาทละ พันกว่าบาทหนึง
ไปหาหมอมาแม่นบ่นี่
แม่น
ที่ผ่าหูที่ตัดหูออกข้างหนึ่งบ่
แม่น ตัดออกข้างหนึ่ง
มันมันมันเป็นอีหยัง
มันใส่หัวมอญยาก
มันได้ปวดสิ
บ่แม่นมัน
บ่แม่นเลาเลาตอนเลาไปเสริมอันนั้นเขาเอากระดูกหู
มันบ่เป็นหยังมันใหญ่ มันใหญ่ขึ้นเรื่อย
บัดนี้มันโป่งขึ้นบัดนี้ มันโป่งขึ้นโป่งขึ้นบัดนี้
ย้านมันเป็นแนวอื่น
โอ้มันสิเป็นไอ้เนื้อร้ายเด้อ
มันสิเป็นมันเป็นเนื้องอก
อืมมันมันงอกขึ้นเรื่อยๆแหม
วันนี้เขา ตัดหูออกอยู่บัดนี้
แม่นเอาไว้ข้างเดียว พระเอก พระเอก
พระเอกหูเดียว
หนึ่งพระเอกหูเดียว
ข้อยบ่แม่นเอี้ยนเดะ ข้อยบ่แม่นเอี้ยน
เอ้า
พระเอกหูเดียว
กล้องข้อยคือมืดแท้วะฮะ
ฮะ
กล้องข้อยคือมืดแท้โอ้ข้อยบ่เปิด
มันมืดอยู่แต่ใด
ข่อยข่อยว่าท่านสั่งข่อยอยู่
มันคือมืดแท้ยายหนุ่ย
ฮะ
มันเป็นนำกล้องข้อยบ่ มันมืดบ่
เออหน้ากล้องจะมั่วตัวนั่น
มืดเนาะ เขาบ่ได้เซ็ตบ่ฮึบ่แม่นบ่แม่น
สต็อปไปก่อน
แจ้งแล้วยายหนุ่ยว่าได้แจ้งแล้ว แจ้งแล้วถ้าพ่อ
สาดกล่องบ่เสร็จ
ถ้าพ่อก็ว่าอั่นกระมวลไส้หน้าแลหน้าแลหน้าเราบ่ได้แลเด้อพี่น้องเพราะกล้องข้อยบ่ได้เซ็ตจักเทื่อ
อืม
เดี๋ยว
บ่แม่นสิศูนย์เหรอ
เอาใหม่เอาใหม่นี่โอ้แจ้งกันนะเด้อบาดนี้พี่น้อง เมื่อกี้ขออภัยเด้อเมื่อกี้หั่นแจ้งแล้วบัดนี้อุ้ยหน้าใสแล้วบัดนี้
ใช่แล้วบ่
เออใส
เออ กล้องเจ้าก็ใสตั่วล่ะ
เออใสหนึ่งผมบ่ได้เซ็ต
สูงแท้
โอ้หามันนี่ เอามื้อแรกเฮาสิซ้อมใหญ่กันครับผมซ้อมหยังบุล่ะ วิ่งว่าวจัดบูดแต่ยังกินแรกเจ้า
บอกอาจารย์
พออาทิตย์ไปใส่หือ
แล้วคุมจนเสียงแล้วไงขึ้นมันไม่แล้วมาบอก
พออาทิตย์ไปใส่
คันมีแต่บ่แม่คันมีแต่กระดูกหลายมันก็กิน
ถ้าไปกรุงเทพได้ไปเองบ่นี่
ไปเอง
ปาดใครอยู่ดอกกูจักทางข่อยนี่เบิดซิดแล้วข่อย
ก็เอารถเจ้าไปติล่ะข้อยขับให้
เบิด ไปบ่โอ้ข่อยสิบ่ได้ถ่ายคลิปข่อยสิบ่ได้
ข้อยขับรถให้แหม
โอ้ย เจ้าขับรถก็เพื่อสิเข้าอัน เวทีก็6โมงแลงบ่บ่บ่ข่อยบ่ได้ถ่ายคลิป เพื่อพี่น้องข่อยมาหาเด้เฮ็ดจั่งใดจักแจ่วบอกจักหนึ่งปลาจักอิหยังอิหยัง เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนพอกันคลิปหน้านะครับผมพอกันครับ ขอบคุณกมลชัยนะครับ ผมตอนนี้ถามข่าวกมลชัยว่ายังสบายดีครับบ่เป็นหยังไงนะครับ ผมเพราะว่าหนีหลายครับเอาบ่ตายง่ายหรอกครับ
เป็นหยัง บ่เป็นหยัง โทรศัพท์ข้อยเฮ็ดคลิปบ่ได้ ข้อยเลยบ่ได้ออกมา
อ๋อ
พัง
โทรศัพท์เฮ็ดคลิปบ่ได้หมายความว่าจั่งใด
ก็มันเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังบ่ได้แหม
มื้อนี้ข้อยไปซื้อทองบาทหนึ่ง
พู้นน่ะ
ซื้อให้ให้อ้าย เลาอั่นเฮ็ดดูแลพ่อกับเฮ็ดสวนหั้นนะ
เออ
จบข่าวแล้วบัดนี้เหลือแต่หมอยกับรอยยิ้มพี่น้องอ้าวพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
อุ๊ยยามใดก็ว่าเหลือแต่หมอยกับรอยยิ้ม
เอาอย่าเว้าบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
น้อยทองใส่แขนใส่มือใส่คออยู่
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับพี่น้อง
งัวเอ้ยเออ